สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ YouTube ช่องกรรณิกาจ้าบายทินทมบัณฑิตฮะ นาคกระแสท่านผู้ชม นี่เป็นคลิปที่2นะครับที่ทางผมนะฮะนำเสนอในการทำงานผมพามาดูทริคมาดูสูตรในการเปิดหน้าเลนนะผู้ชม เอาครับ สูตรสำเร็จรูปไม่มี มีแต่ดีไซน์ล้วนๆครับ อันไหนดีหยิบจับมาใช้เลยครับ ไม่หวงกัน เสียหวานฮะ วันนี้ไม่มั่นใจว่าขึ้นควบเองขับเองหรือเปล่านะครับ กับโกเบรุ่นที่ 10นะผู้ชม มาดูฮีโน่เราหน่อยคันนี้ เขาบอกว่าหน้ากระแสนี้ลั่นดีฮะ <laughs> คลิปที่แล้วครับนำเสนอกันไปก็คือ ดันขี้เลนนะครับ โดยใช้จอห์นเดียร์90 กับโกเบนะฮะ เอาคลิปนี้เราอาจจะได้เห็นระเบิดจากท่อไอเสีย เขาบอกว่าต้องลั่นนะไปตามกันครับ แม่ถือว่าทำได้ดีครับเนี่ยครับตากดินไว้ครับ ตากดินไว้ประมาณ ตีไป1วันแล้วกันนะฮะพร้อมทำงานเลยครับ เปิดขี้เลนออกไป ถามว่าตักขี้เลนกับตักดินอันไหนเร็วกว่ากันนะครับคำตอบฮะดินมันสามารถที่จะทำพูนๆกองกองล้นๆขึ้นจากตัวกระบะรถได้นะครับ ส่วนขี้เลนครับ ได้เพียงแค่กระบะมืดนะผู้ชม ฝืนไม่ได้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ตักดินออกครับ กวาดเลนทิ้งครับผู้ชม เอามาแทนที่ ยังไงงานก็ออกเร็วกว่ากัน เอาไปใช้ได้ครับสูตรนี้ครับ ผมพาไปถ่ายหลายทีมงานก็ใช้สูตรนี้ด้วยกัน อย่าไปยึดติดนะผู้ชม <laughs> รถทีมงานฮะพร้อมที่จะแบกครับผู้ชมยาง825นี่ โอ้ท่านผู้ชมครับใส่พอประมาณอยู่ยังไม่ถือว่าแบกนะฮะ ถ้าแบกนี้ต้องสัก7ตัก8ตักนะท่านผู้ชม7ตักนี้ก็เทียบเท่ากับรถ10ล้อแล้วครับ10คิว ถ้า7ตักนะ เพราะปกติแล้ว10ล้อเขาวิ่งเที่ยวก็คือวิ่งเที่ยว10คิวท่านผู้ชม7ตัก วิ่งมาตรฐานเขาประมาณ10คิวครับวิ่งแบก12คิวใน ใกล้ๆนะ12คิวก็ไม่เต็มกล่องแล้วครับเต็มกล่องจริงก็นู่นแหละฮะ25 26ตักนู่นแหละ แต่ทุกวันนี้ครับไม่มีใครใส่เต็มกล่องแล้วบ้านเรา หายากครับ ถึงแม้ไม่ขึ้นลาดยางก็ไม่กล้าเต็มกล่องครับ <laughs> เขาบอกว่าค่าเที่ยวไม่คุ้มค่าซ่อมไม่เอาฮะ นี่ฟังเสียงครับแค่จอดนะผู้ชม เราอารมณ์กันทีเดียว จับตาดูตอนปีนบ่อฮะ ไม่รู้ว่าจะมันเหมือนตอนจอดหรือเปล่า เงาวิ่งวิ่งครับ โกเบโครุ่น10นะฮะเจลแรนที่10นาคกระแส ไม่มั่นใจว่าออกเสียงว่ากระแสหรือกระแสนะ นี่ เอา สัญญาณกันมาแล้วครับวันนี้เดี๋ยวเราจับตาดู ว่ามีอะไรมาอวดกันโอ้ ได้ นี่จัดไปลูกพี่ <laughs> แก้วแก้ว สามชาตินะอย่าขาดไหม <laughs> นี่ถือว่าเป็นวันแรกนะครับของนายกระแสนะครับที่เอา6ล้อลงมา รับดินขึ้นไปฮะ ทีมงานตั้งใจไม่ถึงเดือนครับ โปรเจกต์นี้ 20,000 กว่าคิวเนี่ย ไม่ถึงเดือน ใช้6ล้อนะฮะ ในการเข็นดินไปทิ้ง งานนี้ทิ้งดินฟรีครับผู้ชม อีกฝั่งด้านหนึ่งฮะของเสียเอกนะผู้ชมเอารอกันอยู่มองตากันแล้วฮะ เอา นั่นแหละครับสามชาไม่ขาดนะฮะ โอ้ยอมรับเลยครับทำทางขึ้นได้ดีมาก ถือว่ามืออาชีพฮะ นี่ <laughs> เป็นจังไดล่ะบัดเนี่ย ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาถือว่าพอตัวครับ จัด200นะฮะ ตักใส่6ล้อครับ4ตัก5ตักเร็วมากรถในวิ่งกันไม่ทันนะผู้ชมแบ็คโฮต้องรอครับเห็นไหมฮะรอรถ ไม่มีแดกครับแต่แปลก คนชอบเรียกเสี่ย <laughs> คอนเซปต์เขา มันเป็นสรรพนามใหม่ฮะทุกวันนี้บัญญัติกันขึ้นมาใหม่ฮะคำเรียกสรรพนามกันเมื่อก่อนเรียก จัดไปจัดไป <laughs> เมื่อก่อนเรียกกัน ไอ้เรียกกันจ่าเรียกกันครูเรียกกันหมอนะฮะ มาถึงยุคนี้ครับปี 2000 ยุคเขาเรียกว่ายุค 2020 ต้องเรียก เสี่ยครับ เรียกเสี่ยดูดีนะ แต่สำหรับผมครับอย่ามาเรียกผมว่าเสี่ยทินนะ <laughs> เคืองเลยนะ ติดหนี้ธนาคารออมสินเยอะอยู่ครับอย่าเพิ่งเรียกว่าเสี่ยครับ เดี๋ยวรอเคลียร์หนี้ก่อนราคาหลักล้านเลย มูลค่าหนี้สินนะไม่ใช่ทรัพย์สินนะครับ <laughs> โอ้อย่างนี้ถือว่า4ตักครึ่งครับผู้ชม มาแรงดีเท่าไหร่ โอ้ไม่หมดครับ มาถึงฝั่งเด็กก้าเราผู้ชม โอ้วัดคิวยากแล้วครับวัดบุงกียากแล้ว เพราะดินติดบุงกีเยอะเกินไปหน่อยนึง ไปครับสี่ตัก เป็นไงบ้างผู้ชม แป๊บๆนะฮะ ได้ที่แล้วอ้าว ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้านะครับผม ลากันแล้วฮะ สวัสดีครับ